ห้องผู้โดยสารครับเบาะเราออกแบบใหม่ครับใหญ่ขึ้นโอบกระชับมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับระบบโช้คและสปริงนะครับให้ความนุ่มนวลทำงานได้ตลอดทั้งวันไม่เหน็ดเหนื่อยไม่ล้านะครับรวมไปถึงนะครับเกียร์แบบใหม่ด้วยนะครับเป็นเกียร์แบบ Synchro Gear Shift นะครับ เดิมนะครับ L50 จะเป็นเกียร์แบบ Synchromesh นะครับแตกต่างกันยังไงนะครับถ้าเป็น Synchromesh ท่านต้องหยุดรถก่อนให้สนิทนะครับเพื่อเปลี่ยนเกียร์นะครับแต่ L5228 ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ระบบใหม่เกียร์ Synchro Gear Shift ท่านไม่ต้องหยุดรถให้สนิทในการเปลี่ยนเกียร์นะครับสามารถเข้าเกียร์ 1 2 3 4 ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับรวมไปถึงนะครับ หน้ากระจังคันด้านหน้านะครับอย่างที่เห็นนะครับออกแบบใหม่ให้โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ทัศนวิสัยในการส่องสว่างของไฟหน้านะครับเห็นได้ทั่วถึงนะครับรวมถึงชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับคือเครื่องยนต์แบบใหม่นะครับ เป็นแบบ VTEC นะครับนั่นหมายว่าเป็นแบบฉบับของคูโบต้านะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับเดิมเป็น 4 สูบ 8 วาล์วนะครับเราก็เพิ่มวาล์วไอดีและไอเสียเพิ่มขึ้นมานะครับโดย 1 ลูกสูบจะมีทั้งหมด 4 วาล์วนะครับมันแตกต่างจาก L50 ยังไงนะครับ วาล์วที่เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าแรงบิดแรงม้านะครับดียิ่งขึ้นนะครับตอบสนองได้เร็วขึ้นนะครับแรงบิดมาในรอบต่ำประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับการเผาไหม้หมดจดนะครับรวมไปถึงการใช้งานระหว่างวันนะครับทำให้เราได้งานเยอะขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับตอบสนองไวขึ้นนะครับนี่คือ ข้อมูลคร่าวๆสำหรับ L5228 สำหรับท่านใดอยากทดลองขับวันนี้เรานำมาถึงที่แล้วสามารถทดลองขับนะครับ จากทางเรียบก็ได้นะครับตรงสนามบอลนะครับหรือท่านใดอยากทดลอง แปลงจริงเนาะพี่จักรเนาะก็สามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะนำรถคันนี้นะครับไปให้ท่านได้ทดลองทดสอบถึงประสิทธิภาพการใช้งานนะครับว่าดีขึ้นยังไงนะครับใช้งานแกร่งยังไงนะครับด้วยดีไซน์ของเจ้ากระทิงดุตัวนี้นะครับสอบถามข้อมูลหลังไมค์เพิ่มเติมได้นะครับและที่สำคัญนะครับเราดูแลนะครับฟรี 5 ปีนะพี่จักรเนาะดูแลฟรี 5 ปีนะครับรวมไปถึงแถมชุดบำรุงรักษาฟรีอีก 1 ปีนะครับนั่นหมายความว่าใน 1 ปีนี้ชุดบำรุงรักษาท่านไม่ต้องจ่ายสักบาททั้งค่าแรงค่าอะไรนะครับเราดูแลให้ฟรีเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับคือจุดเด่นคร่าวๆนะครับของ L5228 ยังไงขอฝาก L5228 ไว้ด้วยคร
คัรับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์นุด้วยนะครับ
บ
รุ่น L5228 นะครับสำหรับผมนะครับในนามเซลล์คูโบต้าเกษตรรุ่งเรืองสุรินทร์ของเรานะครับขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับทราบในตอนนี้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ครับท่านนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ครับท่านไม่มีตังค์สักบาทไปที่ร้านเสร็จปุ๊บเอาออกมาได้เลยขอแค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำอย่างละใบคนซื้ออายุไม่เกิน70 ปีคนค้ำอายุไม่เกิน70 ปีสามารถออกได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังลังเลหรือกำลังสงสัยกำลังมองเห็นสามารถทดลองขับในวันนี้ได้เลยนะครับมีท่านใดที่อยาก ทดลองขับในสนามเรียบหรืออยากใช้ในการไถสามารถแจ้งความจำนงให้กับทางเราได้เลยนะครับซึ่งร้านเกษตรรุ่งเรืองของเรานะครับจำหน่ายหลายส่วนนะครับหลายไม่ว่าจะเป็นของรถขุดรถเกี่ยวรถแทรกเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อรุ่น ของ DJI ของโดรนการเกษตรนะครับเข้ากับคูโบต้าของเราหมดนะครับของเราไล่ตั้งแต่รุ่น B นะครับรุ่น B รุ่น L นะครับ L Series รุ่น MU รุ่น M Series วันนี้เอามานำเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรบ้านเราในรุ่นขนาดกลางนะครับซึ่งเป็นรุ่น L4028 นะครับแล้วก็ L5228 นะครับแล้วใหญ่ขึ้นมาอีกเป็นรุ่น M6240 นะครับตัวนี้เป็นหัว shuttle นะครับเป็นคลัตช์น้ำมันสามารถเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้เลยท่านใดที่กำลังมองหาท่านใดที่กำลังจะลงทุนนะครับผมแนะนำได้เลยรุ่นนี้จบในที่เดียวนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นร้านเกษตรรุ่งเรืองนะครับวิ่งเส้นไหนก็ได้น้องเต่าสี่แยกน้องเต่าเลี้ยวขวาเข้าเมืองเยื้องๆด้านบนราชอีสานนะครับเลยโกลบอลเฮาอยู่ซ้ายมือนั่นแหละร้านเกษตรรุ่งเรืองสาขาใหญ่ร้านเกษตรรุ่งเรืองของเราจะมีอยู่หลายสาขาด้วยกันนะครับมีสาขาศรีขอรภูมิสาขาสังขะสาขาท่าตูมนะครับแล้วก็สาขาสุรินทร์ซึ่งเป็นสาขาแม่สาขาใหญ่นะครับสาขาที่อยู่ต่างจังหวัดมีบุรีรัมย์แล้วก็นางรองนี่เป็นเจ้าของเดียวกันเพราะฉะนั้นขอฝากด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราค่อยมาชม
ครับผม
พี่จักรต่อไป
ก็เดี๋ยวนะครับ จับรางวัลนะครับผู้ร่วมงานนะครับสัก
ครับ
3รางวัลเนาะนะครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผอ.สมบัตินะครับมาจับรางวัลนะครับให้กับทางลูกค้านะครับในพื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดูวงดนตรีกันเนาะ
ผมเดี๋ยวให้ท่านผอ.ได้จับรางวัลนะครับมอบรางวัลให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับรีบเลยนะครับเพราะรางวัลของเราจะจับสลากกันนะครับรางวัลจะจับสลากกันเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ขอเรียนเชิญลงทะเบียนนะครับให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทางเราจับรางวัลเสร็จปุ๊บทำไมไม่มีชื่อผมนะทำไมไม่มีชื่อผมเชิญท่านผอ.ตรงนี้ครับท่านผอ.ตรงนี้ครับ
นะครับ
เดี๋ยว3รางวัลนี้จะให้อะไรครับพี่จักร
ขอ